เดี๋ยว
ครับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ
สวัสดีครั บ
EP 2 สำหรับอีซูซุมหานครนะครับสาขาเพชรบุรีตัดใหม่
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เป็น EP 2นะ
อืม
ครับก็คือเราจะมาให้ความรู้นะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับ ข้อมูลสาระเกี่ยวกับการใช้รถอีซูซุ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึง เกี่ยวกับไฟหน้า นะครับ
ไปหน้าไปหน้า
ไฟหน้านะครับ
นะ
เราจะพูดเปรียบเทียบนะครับสองตัว
อืม ครับผม
นะครับก็คือว่าตัวเริ่มต้นกับตัว
ไอเดีย
LDA นะฮะ
ครับผม
ซึ่งตัวนี้นะครับไฟหน้าตัวนี้นะมันจะเป็นแบบยังไงของที่
จะเป็นแบบ
Multi Reflector
multi
Reflector
multi reflector
ตัวนี้นะฮะผมจะมาพูดเกี่ยวกับการใช้งานก็คือมันจะมีตัวพิเศษของเขาเริ่มต้นตั้งแต่ตัว
<laughs> ใช่
S เป็นต้นไปเลย
ใช่ครับ
นะครับคือมันจะมี Follow me home
คืออะไรที่ลูกค้าหลายท่านเขาไม่รู้
คืออะไรใช่ไหม
รวมถึงผมเองไม่รู้นะ
ไม่รู้
โซโล่นะ อ๋อ follow
Follow me home
อ๋อ follow me home ลูกค้ารู้ไหม
ก็คือ
ไม่รู้นะเดี๋ยวมาฟังกัน
อย่างกรณีตรงนี้นะก็จะเกี่ยวกับการใช้งานสมมติว่าเราขับรถไปถึงบ้านเราแล้วนะฮะตอนกลางคืนอย่างนี้เนาะ
อ่า อืม ครับผม
สมมติเราดับเครื่องยนต์อะไรเรียบร้อยแล้วนะเราสามารถเปิดใช้งานตรงนี้ได้
อืม อืม
นะครับเพื่อให้เห็นแสงสว่างตอนที่เราเข้าบ้าน
อืมก็คือว่าเราอยู่ในที่มืด
มันจะดับของมันเองภายในสักน่าจะอยู่ประมาณภายใน30 วิ
อ่า 30 วิ
น่าจะประมาณ
ผมจะบอกนะ
น่าจะว่า
เราเริ่มต้นตั้งแต่ตัว S เลยนะ
เดี๋ยวเราจะมีวิธีเทคนิคการใช้งาน
ใช่
บอกลูกค้าด้วยเนาะว่าใช้งานยังไง
ใช่ ใช่ อืม
นะครับโอเค
ไป
ต่อนะครับ การใช้งานปิดประตูเลยก็ได้
ปิดประตูก่อนครับปิดประตูก่อนนะอ๋อนะครับผม
เราไม่เกี่ยวกับการปิดประตูหรอกนะโอเคการใช้งานนะของไฟหน้าระบบตัวของ
อ่า ครับผม
Multi Reflector นะ
อืม
ครับเราแยกเป็นตัว Multi Reflector สำหรับตัวเกรด S นะกับตัวโปรเจคเตอร์สำหรับเกรด
เกรด S นะ
LDA ขึ้นไป
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตเกี่ยวกับการใช้งานนิดหนึ่งนะ
แบบไหนพี่ทำแบบไหน
ตัวนี้นะครับก็คือเกี่ยวกับการ ใช้งานของระบบไฟหน้า
อ่า
นะครับก็คือง่ายๆดันไปก็คือเป็นไฟสูงปกติ
ใช่ก็คือต้องการค้างไว้
นะ ใช่ดันค้างไว้คือไฟสูงปกตินะครับดันเข้ามา
อ่า แต่ถ้าเราจะใช้
แค่นี้ดันเข้ามานี่ก็คือแบบไฟ stop
เราจะต๊อป
ไฟ stop นะปกตินะครับก็ใช้
ปกติไฟเลี้ยวปกติลูกค้ารู้
ไฟเลี้ยว ปกตินะโอเค
แต่ถ้าเราจะทำแบบว่า
มันก็จะ ตัวนี้มันจะไม่มีไฟตัดหมอก
อืม
นะ
อืม
นึกออกไหมนะครับจะเป็น multi reflector เป็นไฟหน้าปกติธรรมดา
อืม
นะครับสำหรับการใช้งานของระบบ Follow me home นะครับเริ่มต้น
อ่า
โดยตั้งแต่เกรด
follow me home
S ขึ้นไปเราก็มีแล้วนะการใช้งานตัวนี้นะ
ครับผม ไหนเรา refresh แบบ
เราจะใช้อย่างนี้ครับนะ
reset แบบนี้นะ reset แบบนี้แบบไหนครับ
นะเราก็อันนี้เป็น EP 2ไงเราก็อาจจะแบบตื่นเต้นนิดหนึ่งสำหรับการลง
EP 2 ตื่นเต้น
YouTube นะฝากลูกค้า
ตากล้องตื่นเต้นตากล้องตื่นเต้น
นะครับเรากดคาไว้อย่างนี้เลยนะครับกดคาไว้ปุ๊บ
กดเอาไว้ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็
นี่คือการ
จะมีเสียงดังตืด
เตือนใช่จากนั้นเรา
อันนี้คือ
มันก็จะมีเตือนด้วยข้างบนนะครับเป็นไฟหน้าว่าเราเปิดแล้วนะครับเราไปดูด้านหน้าเลยไปดูด้านหน้าเลยนะครับตัวนี้ มันก็จะเปิดไฟให้เรานะครับ เห็นไหม
นี่
อันนี้คือการใช้งานระบบของอะไรนะนี่
อันนี้ผมรู้จักรถแล้วนะ
Follow me home
Follow me home
นะเดี๋ยวมันจะดับ
อันนี้เอาตรงๆนะเซลล์ยังไม่รู้เลยนะ
เดี๋ยวมันจะดับเองอัตโนมัติของเขา
นี่ ดับแล้วนะฮะ
อันนี้คือเราเข้าบ้านใหม่ของเราเรียบร้อยแล้วล่ะ
อันนี้ใช้ในกรณีในที่มืดนะฮะลูกค้าลงมาทำธุระที่หน้ารถนะฮะ
ก็คือแสงสว่างไง
ใช่
แสงสว่างให้ด้วยนะจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ตัวเกรด LDA เกรด Z นะครับเรามากันต่อกันตัวเกรด LDA
นี่นะ LDA นะฮะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้ยังไงพี่
แตกต่างกันยังไง
ใช่ที่เราพูดถึงไฟเมื่อกี้เป็นไฟตัว S ใช่ไหม
ไฟตัวนี้นะครับ
เมื่อกี้ตัว S
ตัวนี้มันจะกลายเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับสำหรับ
มานีมานี
ไฟตัวนี้นะครับก็เป็นโปรเจคเตอร์มันก็มีระบบไฟสูงต่ำอัตโนมัติ
นี่ฮะ นี่
ไม่อัตโนมัติระบบไฟสูงต่ำ
จะเป็น
ในตัวนะครับแล้วทีนี้ก็จะมี daylight ด้วยตัวนี้นะ
เดไร ดูแล้วโฉบเฉี่ยวสวยนะครับสวยมากตัวนี้ นะฮะ นี่เลย
ก็จะมาพร้อมนะครับกับไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอก
นี่
นะครับสำหรับเกรด LDA
ใช่
เป็นต้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะครับตัวนี้ก็จะมีมาให้ครบเลย
ใช่ครับ ใช่
นะ
มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมโอ้ยดูดีนะฮะสวยหรูนะ เอาไปแต่งซิ่งก็ได้ ใช้งานทั่วไปก็ได้นะ ไป
นะครับเรามาต่อกับ วิธีการใช้งานนะครับของระบบตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับใช้งานยังไงตัวนี้มันมีพิเศษขึ้นมานะ
ครับผม
ครับ การใช้งานปกติเหมือนเดิมเลยจากเมื่อกี้นะเราก็กดคาไว้
ใช่
นะครับ เสร็จปุ๊บนะมันก็จะขึ้นเตือนเนี่ยอันนี้คือระบบ Follow me home
Follow me home นะครับ
นะ ครับจะเปิดแสงสว่างให้เราเข้าบ้านทำธุระอะไรอย่างเงี้ยหน้ารถเนี่ยก็ประมาณ30
ใช่ อันเนี้ย
วิ
อันนี้ลูกค้าใช้ได้นะใช้ดีบางท่านลูกค้าหลายท่านยังไม่รู้
นะ ใช่ ยังไม่รู้นะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ
นะครับ ใช่ไปเราไปดูหน้ารถกันว่าไฟ
เดี๋ยวตัวนี้นะยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดอีกพี่
ตัว LDA ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีการปรับสูงต่ำได้ด้วยนะไฟก็คือปรับจากตรงนี้4 ระดับ
ก็คือ ปรับโคมไฟ
ปรับสูง
ปรับสูงต่ำ
ตัวนี้มีประโยชน์อย่างไรก็คือว่าเวลาเราบรรทุกหน้าข้างหลังหนักๆถูกปะ
หน้าก็จะเชิดไง
น่าจะเชื่อเราปรับสามารถปรับต่ำได้นะครับก็คือเรากดมาตรงนี้อันนี้คือศูนย์นี่คือหมายความว่าระดับมาตรฐานปกติที่เราใช้งานอยู่นะครับถ้าเกิดเรามีการบรรทุกอะไรเสร็จปุ๊บนะหน้ามันจะเชิดขึ้นเราสามารถปรับมานะอันนี้1
ปกติ
นะครับ2 3นะครับ สมมุติว่าระดับศูนย์ปกตินะผิวเส้นตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเรากดมาที่1นะครับ มันก็จะต่ำมาให้เราเหลือประมาณนี้นะครับ2ก็ต่ำลงมา3ต่ำลงมานะอันนี้คือประโยชน์ของที่รถยนต์อีซูซุ
ครับผม ใช่
ด้วย
ไป
นะ
ก็ความรู้เก็บเล็กๆน้อยๆจากทางอีซูมหานคร
ความรู้ ผมเชื่อได้เลยนะว่าลูกค้าบางท่านใช้รถอีซูไปยังไม่รู้ว่ารถยนต์อีซูเรามี Follow me home
Follow me home
นะครับ Follow แปลว่าช้า
นะครับผมครับ
me ก็คือเรา
Home
home ก็คือบ้านใช้งานที่บ้านนะ
home ว่า ครับผม
ข้อมูลนะบางอย่างอาจจะเราเริ่มต้นทำ EP กันอาจจะติดขัด
ติดขัดนิดนึง
นิดหนึ่งแต่นะครับ เราก็
ใช่
อีซูซุมหานครสาขาเพชรบุรีตัดใหม่นะทีม B นะ
ใช่ไหม
เราก็พยายามจะหาความรู้เกี่ยวกับการใช้งานระบบต่างๆอะไรให้กับลูกค้าตลอด
ใช่ครับ
นะฝากให้ด้วยนะครับสำหรับเรา
ใช่ฮะ
วันนี้
ก็
จะหายตัวแบบกระโดดหายแวบเลยไหม
เฮ้ยไม่ได้ไม่หาหน้าพี่อย่างแรกนะที่ลูกค้าเข้ามาดูนะ
ไม่ได้
ฝากกด subscribe นะ subscribe ด้วยนะ
กดกระดิ่งด้วยจริงๆ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะ
แล้วจากนั้นนะลูกค้าก็จะได้ความรู้ได้สาระเนื้อหาอะไรต่างๆตอนที่ลูกค้าเข้าไปดู YouTube
ใช่
จะคอยเร่งเตือนการเตือนฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
ใช่ครับโอเค
สำหรับอีซูซุ
มหานคร
สาขา
เพชรบุรีตัดใหม่
ครับสำหรับ EP นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้
ก็ ใช่ฮะ
ฝากไว้
ไปก่อนนะฮะ
ว่า EP ที่3จะคืออะไร
บอกเลยดีกว่า
บอกว่า
ไปศูนย์บริการบ้าง
ไปสู่บริการใช่ไหม
เดี๋ยวจะพาไปดูการทำงานของช่างของเรา
ครับ
ว่าโรงซ่อมเป็นแบบไหน นะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยติดตาม
ครับ
ที่อีสานของเราทีมบี
ครับ ครับ EP
โอเค EP 3ของเราเนาะอันก็เวลาได้เวลาแล้ว
โอเค ได้ไปไหน
เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจส่วนตัวของเราบ้าง
โอเคครับ
โอเค สวัสดีครับ